สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาของอิ๋วเองนะคะ ทุ่งนานี้ก็มีชื่อว่าทุ่งทงนาฮีจากภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ และการวันนี้เฮาสิมาเฮ็ดโคกหนองนาเนาะจ้ะสิปรับพื้นที่ในทุ่งนานี้ให้มีสระนะคะสระ ใช้ในเวลาที่ไม่มีน้ำนะคะ มันก็มีคลองส่งน้ำอยู่แต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอนะคะ เราก็ต้องทำเสริมนะคะ แล้วก็ในอนาคตเราอาจจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ทำเป็นที่ไอนาด้วยนะคะ แต่ว่าในลักษณะของการทำการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ไอเป็นโคกหนองนา เดี๋ยวเราจะพาไปดูไปชมนะคะ ว่าเราทำสระนี่ลึกแค่ไหนขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ และจะออกมาเป็นรูปลักษณ์แบบไหนนะคะ มันจะใหญ่จะเล็กหรือว่าเป็นยังไงเราก็รอไปชมนะคะ ไปชมในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อย เราก็มาทำการขุดนะคะ ขุดสระ แต่ว่าที่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น นาหนองนะคะ น้ำก็เลยไม่แห้ง ที่อื่นแห้งหมดแล้วนะคะ ยังเหลือที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนที่ ปรับนาตรงนี้มันจะเป็น เหมือนหนองนะคะ มันก็เลยน้ำก็เลยไม่แห้งนะคะ แต่ว่าเรารีบขุดนะคะ เพราะว่าเรา จะให้ดินมัน แข็งไวๆนะคะ มันจะได้ไม่พังทลาย แต่เราก็รอดูไปนะคะ ว่ามันจะ ขุดจกได้แค่ไหนนะคะ เพราะว่าแมคโครเขาก็กลัวมันล่มนะคะ ก็ประมาณ2งานนะคะ อีกก็ไม่ได้วัดนะ ที่จะทำสระนี่ก็ประมาณสัก2งานนะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้วัดดู แต่ว่ากะด้วยสายตานี่ประมาณสัก2งานนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสอีกจะลองมา วัดดูนะคะ ว่ามันเท่าไหร่นะคะ คนขับรถแมคโครก็กลัวเหมือนกันนะคะ กลัวมันล่มนะคะ ถ้าล่มมานี่ก็ เอายากเหมือนกันนะคะ ต้องใช้รถมาดึงมาลากนี่ก็เสียงบประมาณพอสมควรนะคะ ที่ตกลงกันไว้นะคะอีจะทำ2บ่อ มีบ่อตรงนี้แล้วก็บ่อข้างบนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราทำบ่อตัวข้างล่างก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวข้างล่างนะคะ ตัวที่
210ก็เอา
เขาขุดอยู่ตอนนี้นะคะ ที่อื่นน้ำมันก็แห้งหมดนะคะ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่แห้งนะคะ มีปลาด้วย มีปลาขอรอก ปลาเข็ง ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอเนาะ ภาษาอีสานเรียกว่าปลาเข็งนะคะ ปลาหมอ แล้วก็มีปูนานะคะ เขาก็พากันเก็บหอยเก็บปูเก็บปลาอยู่นะคะ เพราะว่าเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ ตากข้าวแห้งเรียบร้อยเราก็ทำการขุดเลยนะคะทำการ จ้างช่างนะคะมาจ้างแมคโครมาขุดสระเลยนะคะ เพราะว่านาตรงนี้นะคะมันจะเป็นดินทรายนะคะ นึกว่ามันจะไม่มีปลานะคะแต่ก็มีปลาอยู่แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กปลาขอร็อก ปลาซิวไม่มีนะคะปลาซิวนี่มีแต่ปลาคอล็อกกับปลาเข็งปลาหมอนะคะแล้วก็ปูนา หอยก็ยังไม่มีค่ะหอยมีแต่หอยเชอรี่แต่มัน ไม่ใหญ่นะคะลูกเล็ก เดี๋ยวเรารอดูกันค่ะ ว่ามันจะเป็นรูปร่างยังไงนะคะ นี่ค่ะเริ่มขุดเห็นร่องแล้ว เริ่ม เห็นรูปเห็นร่างนะคะ แมคโครก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรนิ้วมันหรือว่าอะไรนะคะ <laughs> มันหักไป1นิ้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหม มันเหลืออยู่3นิ้ว หักไปนิ้วหนึ่งหรือ2นิ้วฮะ เราก็ขุดลงไปไม่ลึกนะคะขุดลงไปแค่ 1.50 เมตรนะคะแล้วเขาก็ขุดแล้วก็เสริมคันขึ้นมามันก็จะเห็นว่าสูงหน่อยนะคะถ้ารวมกับเสริมคันแล้วก็จะประมาณสัก3 เมตรนะคะ ตกลงกันว่าลูกนี้นะคะสระลูกนี้นี่หมื่นกว่าบาทนะคะแต่ว่าเราทำ2สระแต่สระลูกนี้นี่ตกลงกันว่าหมื่นกว่าบาทให้เรารอชมคลิปหน้านะคะรอชมคลิปหน้าตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่ามันยังขุดไม่เสร็จนะคะแล้วก็โซ่ของแมคโครก็เผอิญว่ามันขาดพอดีนะคะต้องรอให้เจ้าของเขาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนโซ่หรือซ่อมโซ่อะไรของเขานะคะแล้วก็คนขับแมคโครเขาจะทำการขุดต่อนะคะ ก็เลยต้องชะลอไปก่อนนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะในคลิปหน้าใน EP หน้าเราค่อยมาดูกันต่อนะคะว่ามันจะมีรูปร่างเป็นยังไงนะคะ จะคุ้มกับราคาไหม แล้วก็น่าทำไหมนะคะแต่ว่ากักเก็บน้ำได้เยอะพอสมควรนะคะแล้วก็เราจะเลี้ยงปลาด้วยนะคะรอชม EP ต่อไปค่ะ